เด็กจิ๋วพัสดุมาส่งค่ะ
ฮะมีอีกแล้วเหรอ
อะไรคะ
นี่ค่ะ
คะ
สตอ
มีอะไรอีกอะคะ
โอ้โหอันนี้เห็นซองอย่างนี้รู้เลยมาจากไหนเจโรรู้ไหม
ต่างประเทศ
ซองลักษณะแบบนี้
ลาซาด้า
มาจาก เมืองจีน
อะ
ไม่ใช่หรอก
นี่ค่ะแถมถ่านด้วยค่ะ
แถมถ่านมาด้วยเอามันจะเป็นอะไรที่ต้องใช้ถ่านเหรอคะ
เด็กจิ๋วว่าเป็นอะไรคะ
ทำไมมันต้องใช้ถ่านนะป๊าป๊ารู้เหรอว่าคืออะไรคะ
ไม่รู้ค่ะเดาเอาค่ะ
แล้วเอาถ่านมาทำไม อันนี้เป็นพัสดุจาก AliExpress โอ้นี่คุณแม่แกะให้เด็กเอ้ย
เฮ้ย มีรอยขาด
ดูซิว่าอะไร
เด็กเอ้ย
อะไร
อ๋อ
โอ้
โอ้
ยป๊ารู้ได้ไงว่าต้องใช้ถ่านน่ะ
คืออะไร
คืออะไร
อ้าวเด็กจิ๋วไม่รู้เหรอคะ
จรวดเหรอ
ไหนลองดูด้านหลัง
เดี๋ยวนะ fan and battery pack อะไรเนี่ย
นี่ไงไม่คุ้นเหรอเหมือนอย่างที่เราเคยเล่นน่ะ
เออ
ไม่คุ้นเหรอ
อ๋อรู้แล้วค่ะมันคือเหมือนไดโนเสาร์แต่มันอันนี้มันแค่เป็นยูนิคอร์นค่ะ
รู้ได้ไงว่าเป็นยูนิคอร์นคะ
ก็เห็นมันเป็นสีชมพู
แกะเลยแกะเลยแกะเลย
แล้วก็มีผมใหญ่ๆ
มีผม <laughs> ใช่ ผม
แล้วกล่องมันก็ดูหน้าตาเหมือนไดโนเสาร์เลย
มา เออใช่ถุงแบบเดียวกันเลยปารู้นี่ถึงได้เอาถ่านมาด้วยใช่ไหมคะ
นี่ไง
อุ้ย
นี่ไงมี
อุ๊ยอ๋อไว้ใส่หมวกใส่หมวกคนขี่อย่างนี้
นั่นอะไรคะ
แล้วนี่คืออะไร
ใช่
เป็นเจ้าหญิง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 เป็นเจ้า
อันนั้นเหรอเอ้าทำไมมีอะไรไม่รู้มาด้วยอะคะป๊าป๊าแกะสิแกะ
ของแถมเหรอคะ
หญิงเป็นเจ้าหญิงเป็นเจ้าหญิงเป็นเจ้าหญิงขี่ม้า
เดี๋ยวนะขาดเลย
อ๋อเป็นตัวที่ใส่ถ่านไงลูกเนี่ยเดี๋ยวเอานี้มาเสียบ
ไม่ใช่เดี๋ยวนะ แป๊บนึงนะ เฮ้ยระเบิด
ใจโลใจโลนี่เดี๋ยวเหรอ
เอาเล่น นี่
อุ้ย
โอ้
อุ้ย อะไรกระเด็นไป
ย
ไขควงกระเด็นไปปักขาคุณเล็ก
เอ้ยเขาแข่ง
ปักพุงปะปาเยอะแล้ว
แล้ว อันนี้นะคะจากคลิปไดโนเสาร์ขี่ไดโนเสาร์คราวที่แล้วคราวนี้เราก็มาขี่ยูนิคอร์นมีน้องถามกันมาเยอะเลยว่าราคาเท่าไหร่27 เหรียญ US ดอลลาร์ค่ะก็ตกราวๆ 1,000 บาทแต่ถ้าซื้อในเว็บเมืองไทยมันจะประมาณ
อ๋อนี่
1,500 ถึง 1,700 สั่งจากเว็บจีนจะถูกกว่า
เมื่อกี้1,000เลยเหรอ
1,000 บาทก็ถูกแล้วเพราะเมืองไทยมัน 1,500 ถึง 1,700นะ
นึกว่าจะ200 บาท
เอ้ยจิโล
มันมีไซส์จะลงวะ
มีครับเป็นแบบไซส์ S M L นี่คุณแม่สั่งอากิมสั่งมาให้น้องพิมก็เป็นไซส์ S ไง
เดิมนะคะใส่ฐานสีก้อนค่ะ
นี่น้องพิมพ์ลองนึกภาพเฮโรขี่ยูนิคอร์นดิ
<laughs> วันนั้นเฮโลเขายืมไดโนเสาร์น้องพิมไม่ขี่นะ
ปรีค่ะปรี
โอ้ยไดโนเสาร์บอกว่าเหมือนแทบจะยืนไม่ได้
ยังไม่ปรี
กลายเป็นไอ้นี่เลยอ่ะเป็นแบบอะไรกอริลล่าอะไรเงี้ยกอริลล่า
ขาเล็กอ่ะ ฮะ
ขาขวาขาขวาอยู่ไหน
ไป
เฮ้ยมันขาซ้ายค่ะเด็กจิ๋ว
ขาขวาแล้วแม่ก็บอกขาซ้ายขาขวาแล้ว
อ๋อแม่ผิดเหรอลูกผิดด้วยโอเค
แม่ผิด ผิดกัน
บ้านเดียวกันผิดเหมือนกันนี่มันกลวยจราจรนี่เจ้าเรา
เอ้ยไม่ใช่อ่ะ
เดี๋ยวนะ แป๊บนึงนะเหน็บก่อน
โอ้ยเด็กจิ๋วมายูนิคอร์นเข้ากับปราสาทเราเลยค่ะ
ใช่
นี่ปราสาทยูนิคอร์น Alice in Wonderland
เอ๊ะดูเหมือนมันจะตัวใหญ่กว่าไดโนเสาร์ป้าน้องพิมพ์
เริ่มเปิดเลยนะคะ
เราต้องเปิดเครื่องด้านหลังก่อนนะคะ
เย้
แล้วค่อยเอานี้ปิดปิดแล้วก็ลูดให้เท่ากับพุงเรา ให้เท่ากับพุงเรา <laughs> อ่ะหัวให้พองแล้วค่ะเฮ้ยขามา
เฮ้ยทำไมยูนิคอร์นยกสองขาตลอดเวลา
เออ
กำลังกระโดดไงวิ่งอย่างเงี้ย
ตอนนึกภาพนี้แบบยูนิคอร์นไง
ใช่ ดีไหมอ่ะไหนดูดิ
เฮ้ยดูมีกระโปรงด้วย
ไหนหันข้างสิลูกหันข้างสิลูก
<laughs> กระโปรงมีกระโปรง
เอ๊ะทำไมมีกระโปรงอ่ะถูกแล้วเหรอป๊าป๊า
ก็กระโปรงคนไง
ถูกค่ะ
อ๋อคือน้องพิมเป็นกระโปรงนี่ค่ะอ๋อ
กระโปรงเจ้าหญิงอ่ะ
อ่ะแล้วหมวกล่ะคะหมวก
หาใส่หมวกหน่อยค่ะ
อ๋อเป็นนางฟ้าขี่ยูนิคอร์น
น่ะ ดูเจ๋ง
อ๋ออย่างนี้นี่เอ
อ๋อหมวกต้องหาไปข้างหลังด้วย
ง อ๋ออย่างนี้นี่เองโหเจ๋งอ่ะ